พี่กรณ์ทำไมเดียไม่เกิดมารวย
พี่บอกแล้วไงว่าอย่าไปส่องโซเชียลคนอื่นเขามากนัก
นัตตี้บอสเรียกพบอะ
โอเคจ้าได้จ้านัตตี้จะรีบไปเลยจ้า
เดีย ฉันซื้อขนมมาฝากอะ
คิดว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อหรือไง
เต็งตัวเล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 งฮีแต่งตัวเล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 งฮีแต่งตัวเลงตัวเลงตัวเลง
อะไรอีกนะนัตตี้
นี่นางเดีย แกเห็นพนักงานใหม่มาหรือยังอยู่สวยอย่างแรงเลยนี่
ยังอ่ะเขาเป็นใครล่ะ
โดมาแล้วโด
สวัสดีค่ะฉันชื่อฟางนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
สวัสดีจ้าฉันนั้นชื่อนัตตี้นะส่วนนี่นางเดียโดโต๊ะทำงานเธออยู่โดนั่งตา
ขอบคุณค่ะถ้างั้นฉันขอเอาเอกสารไปส่งฝ่ายบุคคลก่อนนะคะ
นี่นางเดียเมื่อกี้ฉันเห็นนางลงมาจากรถส่วนตัวด้วยดูท่าทางเป็นลูกคุณหนูแน่ๆเลย
แกนี่มันก็ สารแหน่แอนสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านเหมือนกันเนอะ
เอาแล้วแกไม่เห็นหรือว่าที่นางใช้มือถือไม่ใช่ถูกๆนะกระเป๋าก็แบรนด์เนมแพงโคตรแพงใครจะเหมือนแกทำงานมาตั้งกี่ปีแล้วดูสิมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างอุ้ย แล้วดูสารรูปมันหุ่นนี่ก็ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่สวยเหมือนเขาอัน
น้องนัตตี้นี่ไปไหนก็ไปเลย
ไอ้นางเดีย
กลับไปทำงานเลย
เฮ้ย ฉันไปก็ได้ แต่งตัวเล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 งแต่งตัวเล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 ง
เป็นไรเนี่ยงานเยอะเหรอครับวันเนี้ย
พี่กรณ์ทำไมเดียไม่เกิดมารวยแบบคนอื่นเขาบ้างอะ
เป็นอะไรอีกเนี่ย พี่บอกแล้วไงว่าอย่าไปส่องโซเชียลคนอื่นเขามากนักเนี่ยพอเห็นชีวิตคนอื่นก็มาคิดฟุ้งซ่านอย่างเงี้ย
ก็มันอิจฉาพนักงานใหม่นี่ ถ้าจะสวยรวยครบทุกอย่างขนาดนั้นจะมานั่งทำงานอยู่ทำไมก็ไม่รู้
เขาเพิ่งมาทำงานวันแรกไม่ใช่เหรอไปดูชีวิตอะไรเขามากมายขนาดนั้น
โอ้ยลูกคุณหนูขนาดนั้นเขาไม่มาคบค้าสมาคมกับพวกเราหรอก
เราเพิ่งรู้จักเขาไม่ใช่เหรอแล้วมี Facebook เขาแล้วเหรอ
ก็ตามไปส่องอะสิ
นี่เธอฉันว่าฟางต้องเป็นเด็กเส้นแน่ๆเลยระดับนี้ต้องลูกหลานผู้บริหารแน่ๆ
ไม่หรอกมั้ง ฉันก็เห็นเขาทั้งทำงานเหมือนพวกเรานี่แหละ
อุ้ยใครบอกฉันเห็นนางชอบโพสต์อวดนั่นอวดนี่หน้าหมันไส้ตายโหงนี้แล้วเธอรู้ไหมอ่ะต่อหน้าทำเป็นถ่อมตัวแต่ลับหลังขี้อวดในตายโหง ขี้อวดคือพันนั้น ฟังมาแล้วหนูแล้วเห็นไหมเธอไม่รู้เรื่องใดผู้ชายตามจีบทุกแผนกเลย
นัตตี้บอสเรียกพบอะ
โอเคจ้าได้จ้านัตตี้จะรีบไปเลยจ้าเอ้ยย่าเพิ่งเห็นนี่วันนี้แต่งตัวสวยนะเธอ ฉันไปก่อนนะไปละตังตะเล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 งแต่งตะเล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 ง
เดีย ฉันซื้อขนมมาฝากอะ
ขนมแค่นี้ต้องซื้อมาฝากด้วยเหรอ คิดว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อหรือไง
เปล่าสักหน่อยนะฉันไม่ได้คิดแบบนั้นอ่ะแค่อยากซื้อมาแบ่งปัน
หรือว่าอยากอวดว่าตัวเองมีเงินซื้อ หรือว่าคิดว่าฉันเนี่ยเห็นแก่กิน
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆนะ แต่ว่าถ้าเธอจะไม่กินก็ไม่เป็นไร ฉันเอาเอกสารไปให้บอสกันนะ
น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย อืม อืม อร่อยอ่ะ อร่อยเหมือนกันนะน่ะ
งานของคุณจูนอะบอสบอกว่าผ่านแล้วนะ เหลือแค่ลูกค้าเซ็นกลับมา
จ้ารู้แล้วจ้าไม่ต้องมาทำเป็นรู้ดีรู้มากหรอก
อร่อยใช่ไหมล่ะ
เป็นอะไรอะเดีย
ก็ต้องมานั่งทำงานข้างเด็กใหม่ที่มีดีกว่าเดียทุกอย่าง ทำให้เดียรู้สึกไม่ภูมิใจในตัวเองเลยอะ
แล้วเราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาทำไม อืม แล้วเนี่ยทำงานมาได้เดือนหนึ่งแล้วได้ทำความรู้จักอะไรกันมากขึ้นหรือยัง
ไม่ จะไปทำความรู้จักอะไรมากมายเหรอคนแบบนั้นยิ่งรู้จักยิ่งด้อยค่าตัวเองเปล่า
นี่เดีย นี่อย่าเพิ่งไปตัดสินคนที่ภายนอกสิ จะไปอิจฉาเขาทั้งๆที่เรายังไม่ได้รู้จักเขาดีพอได้ยังไง เนี่ยพี่ว่าคงฟังคำนัตตี้มาแน่เลย
ๆส่วนหนึ่งมันก็ใช่แหละ
<laughs> พี่จะบอกให้นะเดียเป็นคนน่ารัก เป็นคนเก่งทำงานก็เก่งมีบ้านเป็นของตัวเองเดียควรจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีสิ จะไปวิ่งตามชีวิตคนอื่นที่เราไม่ได้รู้จักดีด้วยซ้ำไปทำไม
ก็มันอดคิดไม่ได้นี่เจอทุกวันเห็นทุกวัน
งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน บรรยากาศดีๆนะ
จริงเหรอ
อืมเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
งั้นเดี๋ยวเดียไปเข้าห้องน้ำก่อน
อืม วันนี้เดียอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะ
ค่ะ
อะไรของเธอเนี่ยโคตรช้าเลยมัวทำอะไรอยู่
ขอโทษจริงๆค่ะคุณลูกค้า วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยอะค่ะ
พูดงี้ได้ไง ไอ้ลูกค้าที่นั่งอยู่ในร้านเนี่ยมันไม่สำคัญเลยหรือไง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเรากำลังทำตามคิวให้ลูกค้าทุกคนอยู่นะคะ
อย่าพูดมากเลยป่ะ มีอะไรก็รีบไปทำไปแล้วรีบเอามาเสิร์ฟด้วยหิวไส้จะขาดอยู่แล้ว
ค่ะค่ะรอสักครู่นะคะ
พี่กรณ์ คนนี้ไงที่ทำงานที่เดียวกันกับเดียที่เดียเล่าให้ฟัง
อ๋อ
มาแล้วค่ะ
ฟัง
เดีย มากินข้าวที่ร้านนี้เหรอ
อืมนี่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นเจ้าของร้านนี้น่ะ
เจ้าของร้านอะไรล่ะ ฉันทำพาร์ทไทม์ที่นี่อ่ะ
ฮะ อย่างเธอเนี่ยนะทำงานพาร์ทไทม์ร้านอาหาร
ทำไมอ่ะ มันแปลกเหรอ
ก็ฉันคิดว่าเธอเป็นลูกคุณหนูมีเงินใช้สบายๆซะอีก
ทำไมเธอคิดแบบนั้นได้อะ
ก็ฉันเห็นเธอขับรถยนต์ใช้มือถือใช้กระเป๋าใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอะ
รถยนต์เป็นของที่บ้านอะส่วนมือถือฉันก็ผ่อนเอา แล้วก็ของใช้บางส่วนฉันก็ซื้อมือสองอะ
แล้วทำไมเธอต้องทำงานเสริมด้วยล่ะ
ฉันเป็นเสาหลักของบ้านอะ แม่ฉันแก่แล้ว ฉันต้องส่งน้องเรียนด้วย
อ๋ออืม
อ๋อค่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ ฉันไปก่อนนะ
นั่นไง เห็นไหม นี่แหละที่พี่ไม่อยากให้เดียรีบตัดสินใจแค่จากภาพที่เห็นในโซเชียล
ค่ะรู้แล้วค่ะ เดียไม่คิดเลยนะว่าฟางเขาจะลำบากกว่าเราอีก
เดียยังดีนะ กลับมาปุ๊บก็มีแฟนพาออกมากินของอร่อยๆแต่ดูเขาสิ ยังต้องทำงานงกๆเลย นี่แหละ ที่พี่ไม่อยากให้เดียรีบตัดสินใจ แถมยังมาน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองอีก แบบนี้ไม่เอาแล้วนะ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นวันนี้เราให้ทิปเขาเยอะๆเลยนะ
ได้จ้ะ
กินอะไรดีนะวันนี้
แล้วเฮนางเดียวเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาเธอไปกินหมากระทู
อะไรอ่ะ
ก็หมูกระทะไอ้ต้องให้ฉันอธิบายอยู่เรื่องนี้ฉันรำคาญนี่ตายโหง ว้ายตายอีพวกทำตัวติดหรูสร้างภาพแต่ที่แท้แล้วรวยไม่จริงปลอมเปลือก เฮ้นี่ถ้าผู้ชายเขารู้ว่าเธอไม่ใช่ลูกคุณหนูแต่เป็นแค่นางหนูท่อมันจะพันพลือนะ
นี่นางนัตตี้ที่ฉันมาเล่าให้แกฟังเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าเขาเนี่ยสู้ชีวิตไม่ได้ให้แกมาพูดแบบนี้แล้วเขาก็น่าชื่นชมมากกว่าแกที่จับจ้องนินทาแต่คนอื่นอีก
อะไรของแกนี่นางเดียววันก่อนยังเมาเรื่องนางฟางกับฉันอยู่เลยอะ
ก็ตอนนั้นฉันยังรู้จักฟางไม่ดีพอไง ฟาง ฉันขอโทษนะ ฉันยอมรับเลยว่าครั้งหนึ่งเคยอิจฉาเธอ ทั้งๆที่ฉันก็ยังรู้จักเธอไม่ดีพอเลย
ไม่เป็นไรเลยเดีย ฉันเข้าใจ
ฉันรู้สึกผิดมากเลย ฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้เธอนะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวเย็นด้วยกันนะ
เฮ้ดีเลยเดี๋ยวฉันไปด้วยนะ
ไม่ให้ไป
เอ้า
คนอย่างแกน่ะกินข้าวคนเดียวไปเลยไม่ครบด้วยแล้ว
อ้วน ไปเลยวะ
นี่ฉันมีร้านอร่อยๆนะแนะนำนะ
โอเค
พี่กรณ์วันนี้เดียพาฟางมากินข้าวที่บ้านด้วยนะ
อืมได้สิพี่เตรียมไว้หมดแล้ว
ฟางบอกเลยนะว่าพี่กรณ์เนี่ยทำอาหารอร่อยมาก
ดีจังเลยอ่ะ ถ้างั้นขอฝากท้องด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวตักกับข้าวไปฝากแม่ฟางด้วย
อ๋อได้เลยพี่เตรียมมาเยอะแยะ
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่ดีกับฉัน ถ้างั้นขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ
อ๋อได้สิทางโน้นเลยครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่กรณ์มากเลยนะที่คอยเตือนสติเดีย เดียรู้เลยเหรอว่าความอิจฉาเนี่ยมันไม่ทำให้ชีวิตใครดีขึ้น
แถมยังทำให้เราเป็นทุกข์ด้วยนะ จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วความสุข ก็จะอยู่ไม่ไกลจากตัวเรา
ความอิจฉาคือไฟที่เผาผลาญใจตัวเอง อย่าตัดสินชีวิตใครจากภาพที่เห็น เพราะความจริงของแต่ละคนอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป หนักเบาของคนเราไม่เท่ากัน
ไม่ใช่อะไรอ่ะหนูข้ามเหรอคะขอโทษจ้า พี่กรณ์เดียวันนี้เดียพาฟางมาถึงจ้า
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
วันนี้เดียพาฟางมากินข้าวที่บ้านด้วยนะ
แล้วก็เอา
เล็งต้องเล็งต้องเล็ง <laughs> แต่งเล็ง ที่ดอก